สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินเกมมิ่งพบกับชายสยามในรายการเพลินกับเกม Mega Man X7 นะครับ โอเคเราเข้ามาอยู่ข้างในของตัวเครื่องแล้วล่ะ ยานแม่นะครับ โอเคเราค่อยๆผ่านไปทีละนิดอย่างช้าๆแล้วกัน ช้าๆได้พระเล่มงาม อุ้ยแค่3นัดเองเหรอ แค่ 3-4 นัดก็ตายแล้วเยี่ยมนะครับ อุ้ย เอ้ย งั้นแสดงว่าเราไม่ต้องชาร์จเต็มนะครับ อู้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอเคค่อยๆไปเรื่อยๆ ตัวประกัน อุ้ย ดีนะดีนะ เห็นนะครับ เราเลยรู้ไงโอ้โหอยู่กันเป็นหมู่คณะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่เลยอย่างนี้เลยก็ได้ไม่จำเป็นต้องชาร์จเต็มนะครับยิงไปก่อนได้เลย แต่ถ้าชาร์จเต็มก็คือมันจะทะลุได้ด้วย เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เราไม่ต้องชาร์จเต็มก็ได้นะครับ อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวนะ แล้วก็ไอ้ลิงนี่ต้องยิงข้างหลังยิงข้างหลังแล้วก็หลบไม่ให้มันยิงเรา ไอ้ตัวนี้จะล็อกเรานะครับเราต้องรีบเล็งมันก่อนที่มันจะเล็งเรา โอเค ยิงไกลๆยิงระยะไกลไม่ถึงไม่ถึงนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็โอ้โห ทำไมมีผึ้งอยู่ในเครื่องบินด้วย แปลกดี หรือว่ามันเหมือนแบบมียุงในเครื่องบินอะไรอย่างงี้ก็ไม่แปลกใช่ไหม เอ้ยเกือบนะครับ คุณอะไรเนี่ยคุณโม มาเลย ตรงนี้ zero ดีกว่า zero ดีกว่าเยอะ ฝั่งนี้ไม่มีอะไรเหรอ นึกว่าจะมีซะหน่อย มาเดี๋ยวดูเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้กัน ตรงนี้ร่อนไปก็ได้ one up one up เมื่อกี้เราตายมาแล้วเราต้องกลับมาเก็บมัน อุ้ยตรงนี้อันตรายนะ อันตรายอยู่นะอุ้ยตัวประกันเยี่ยมครับ ตัวประกัน เราต้องช่วยเหลือตัวประกันตัวเราเป็นยังไงไม่สำคัญครับเราช่วยตัวประกันก่อนเนาะ ไม่งั้นจะแย่เอานะครับตัวประกัน ไปก่อนเลยนี่ระเบิดช่างมัน มาชาร์จไว้เลย เจอใครหน้าไหนก็เข้ามาเลย มาเข้ามาลุยเข้ามาลุยเดี๋ยวก็รู้ แล้วผมเปลี่ยน ร่างทำไมเนี่ยเฮ้ย แหลมเลยแหลมเลย อุ๊ย โอเคนี่ก่อนละกัน X ชิ้นส่วนเกราะอันนี้นะครับสำหรับคุณเลย พอมีส่วนนี้ปุ๊บเราสามารถใช้ Giga Crash ได้ โอเคก็จะเป็นท่าไม้ตายของ X อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะแบบระเบิดตูมตามตูมตามเลยนะครับ เยี่ยมยอดครับ โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนกลับเป็นสีน้ำเงินก่อน นี่อย่างนี้เห็นไหม เราได้ชุดเกราะครบชุดแล้วนะครับมีหัวมีปืนมีรองเท้า แล้วก็มีเกราะนะครับ ส่วนหน้าอกนั่นแหละ <laughs> เกราะอก เกราะอกนะ ตรงนี้เป็นฉาก 3D แต่ปรับมุมกล้องไม่ได้ แล้วดูจากมุมกล้องมันเหมือนกับบังคับให้ไปตรงกลางงั้นเดี๋ยวผมไปทางขวาก่อนแล้วกัน ตรงนี้มีอะไร มีพี่ลิง ผมเห็นขวานเขาก็รู้แล้วพี่ลิง พี่ลิง เฮ้ยตัวประกันนี่หว่าตัวประกัน ซันโครินไปเลย ตรงนี้ยอม นี่แน่ ตัวประกันเก็บตัวประกันแล้วก็ตรงนี้เป็นพลังงานนะครับ พลังงานอาวุธนะครับ โอเค ต่อมาเราก็จะต้อง บุกเลนกลางบ้างแล้วนะครับเราบุกเลนบนเลนล่างแล้วเราต้องบุกเลนกลางบ้าง <laughs> อย่างกับเล่นโมบ้าเลยนะเลยนะ นี่ ยิงเราได้แล้วเหรอ นี่เรายิงไกลๆก็ได้นะครับ สบายแล้วล่ะ สบายเขาแล้วนะ โอ้ย ตัวประกันตัวประกันนี่ยอมเลย ยอมเลย ตัวประกันตายยอมไม่ได้จริงๆแต่เราตายได้นะครับเหมือนในฉากเครื่องบินตอนแรกนะครับ มัวแต่จะไปช่วยคนนั้นคนนี้นะครับโดดพลาดตกเครื่องบินตายเลยนะ รู้สึกว่าถ้าพี่ลิงมันไม่เอาขวานมากั้นก็จะยิงเข้าไปตรงหน้าได้นะ แต่ต้องระวังนะครับยิงได้เมื่อมีโอกาสยิงไปก่อน ยิงไปก่อนเลยค่อยๆยิงไปทีละนิดนึง นี่เยี่ยม ไป
Where are you? Come out and face me!
หลบอยู่ไหนอะออกมาเดี๋ยวนี้นะ
Huh. I can see it in your eyes. You would prefer to avoid a fight.
แค่ดูจากตาก็รู้แล้วล่ะ แกมันพวกปอดแหกชอบหลบหนีการต่อสู้ไง
Yes, of course. I don't want any more people getting hurt.
ใช่ เราไม่อยากให้ใครเจ็บตัวไปมากกว่านี้แล้วล่ะ มียอมรับด้วยเนาะ
You really are a soft fool, X.
ฉันเป็นคนที่โง่เขลาจริงๆเลย
Well then, just stand there peacefully while I erase both you and your silly ideals.
โอเค ถ้างั้นยืนนิ่งๆอย่างสงบตรงนั้นแหละไม่ต้องสู้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะเป็นคนกำจัดแกแล้วก็ความฝันโง่ๆของแกให้เอง โอ้โห งั้นผมไม่ยืนนิ่งๆหรอกครับ ไปดีกว่า เฮ้อ อ้าว ยิงไม่ได้ อ้าว มันเป็นแนว 2D มันเป็นแนว 2D ใจเย็นครับ
It's up to you.
ท่านี้ต้องอย่างนี้แล้วครับ ใจเย็น อยู่ไหน ปืนเราอยู่ไหน sniper missile อยู่นี่นะครับ นี่แน่ อ้าว เหมือนว่ามันจะไม่ถึงนะครับ มาเลย นี่แน่ เป็นไงเรา อู้ นี่แน่ อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ กระสุนถึงไหมถึงด้วย เยี่ยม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  อู้ นี่แน่ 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 ด้วยการชาร์จยิงนะครับ จะออกกระสุน missile ออกมา3นัดเลย เอาไปกิน เอาไปกินเลยนะครับ sniper missile ที่เราได้มาจาก Snipe Anteater นะครับ มีประโยชน์มากเมื่อเราเล่นกับวินโครแรงนะครับ เพราะว่ามันเป็นนกเนาะมันบินยาก แต่ว่าเราสามารถใช้จรวดติดตามยิงใส่มันได้ อุ๊ด นี่แน่
It's up to you.
ใจเย็น ใจเย็น นี่บวกได้เลยนะครับ นี่ อันนี้คือ sniper missile ของซีโร่นะครับ จำชื่อไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไร เดี๋ยวก็รู้กัน นี่แน่ อย่างนี้ไปเลย กระสุนยิงใส่จุดอ่อนมันเลยเนาะ เยี่ยม สบายแล้วล่ะครับ โอเค ทีนี้มาดูว่าเราได้อาวุธอะไรจากวินโครแรงกันนะครับ นั่นนะครับ โซเอนบุนะครับ เป็น V Hanger เหมือนกับเป็นมีดสั้นหรือเปล่า แล้วก็สามารถขว้างได้ด้วยนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ เราสามารถขว้างบูมเมอแรงออกไปได้ แล้วก็ด้วยการถืออาวุธอันนี้ไว้นะครับ เราจะตีเร็วขึ้นมากเลย เดี๋ยวต้องไปลองกันแล้วล่ะ อ้าว สวยแล้วครับงานนี้ X เลื่อนขั้นจาก D เป็น A เลยนะครับ โอ้โห เยี่ยม ไหนมาดูตัวประกันมีใครบ้าง Neil Derek Nigel Harold Ray Jeff Kelly Herbie Kim Barry Silver Damon Emit Yamaguchi Mo แล้วก็ Bird นะครับ เราช่วยได้หมดเลยสุดยอดจริงๆนะครับ แลกกับการตายของเราไปหนึ่งทีเนาะ แต่ตอนเด็กๆที่ผมเล่นผมก็ไม่ได้ช่วยหมดนะ ช่วยไม่ทันนะครับ ตายก่อนหมดเลย <laughs> มาดูอัปเกรดนะครับ เอาอันนี้เหมือนกัน โดนโจมตีแล้วจะกระพริบนานขึ้นนะครับ Double Barrier ยังเหลืออัปเกรดอีกอันหนึ่งครับ คิดว่าก็คงอัพให้ X นั่นแหละ เอาเหมือน Zero ดีไหม เอาเหมือน Zero แล้วกันนะ Triple Barrier นะครับ ทำให้กระพริบนานขึ้นอีกนั่นแหละ เวลาเราชนบอสเลือดเราจะได้ลดไม่เยอะ โอเคครับ ก็หวังว่าจะได้รับความเพลิดเพลินจากในคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ